ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 9 เจาะ 90 96 06 ชุด 3 ตัว 906 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 8 กับ 7 ฟัน 8 เจาะ 87 84 74 ชุด 3 ตัว 874 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 9 ฟัน 1 เจาะ 19 17 97 ชุด 3 ตัว 197 แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด 3 กับ 1 ฟัน 3 เจาะ 31 36 16 ชุด 3 ตัว 316
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ